ครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเอา มีดหมอนะครับนี่ที่เป็น เป็นเขากวางนะครับ หรือเขาสัตว์นะครับ มาให้ทุกท่านดูนะนะครับผม นี่นะครับ แตกลายงาด้วย แต่เป็นเขากวางนะ <laughs> แต่ลายมันแตกเหมือนแตกลายงานะครับเนี่ย นี่นะครับ นี่เคยมาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นของหลวงพ่อลุ่งนะครับ เล่มนี้นี่ผมเคยใช้ฟันผีเลยนะ มันมากวนนะ มัน มันโดนตั้งแต่โดนไปไม่มากวนอีกเลยนะครับ <laughs> บางทีก็ไปสิงคนนู้นคนนี้มา มาป่วนผมบ้าง พอรู้ว่ามันมีพวกนี้มากวน กำหนดจิตเอามีดฟันแม่งเลยนะครับ <laughs> ไม่มาอีกเลยนะครับ ไอ้คนที่มันสิง มาทะเลาะกับผมมันเป็นผู้หญิงด้วยนะ มันก็อยู่ไม่ได้นะ ย้าย ย้ายหนีออกไปแล้วนะครับ ย้ายที่ย้ายทางไปแล้ว อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับเนี่ยนะครับ ฝักเป็นไม้สักทองนะครับ <coughs> อันนี้เป็น มีดพ่อเดิมนะครับ เป็นมีดช่างฉิมนะ เป็นมีดยุคกลางนะครับ พวกนี้นะครับ มีดยุคกลาง อันนี้ด้ามเป็นพวกเขากวางเขาสัตว์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ ความยาวนี่ดูใกล้เคียงกันนะครับเนี่ย ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ มาถึง ตรงปลายครับ หลวงพ่อลุ่งยาวกว่านิดนึงนะครับ คือมีดพวกนี้นี่เป็นมีดอ่า มีดยุคกลางนะครับ มันจะ บางทีมันไม่ มันเป็นมีดชาวบ้านสร้างขึ้นนะครับ เขาก็มี มีงา มีเขี้ยว มีไม้ของมงคล อะไรเงี้ย เขาก็มาทำนะ มาต่อ แต่ใบนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้ช่างฉิมนะครับ ตี เป็นลาย น่องสิงนะครับในตรงเนี้ย แล้วก็หนึ่งร่องเลือดยาวมานี่เลยนะครับ เห็นนะครับ หนึ่งร่องเลือดยาวมานี่เลย เวลาเวลาจับมันก็กระชับมือดีนะ อันนี้นะครับ เหมือนจะทิ่มมือแต่ว่าไม่ทิ่มนะครับ มัน จับแล้วมันก็กระชับมือดีนะครับ นี่เป็นมีดทหารนะครับเนี่ย ใบมีดมันจะเป็นเอ่อเงินเงินอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนสแตนเลส แต่ว่าไม่ใช่สแตนเลสนะครับ มัน ผมไปให้น้องที่เรียนวิศวะดูเขาบอกมันเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ลักษณะมันจะเป็นคล้ายๆงั้นนะครับ เป็นชิ้นส่วนของปีกเครื่องบินนะครับ ปีกเครื่องบินรบอย่างเงี้ยนะครับ เขาเอามา เอามาทำนะครับ ทุกท่านก็ช่วงนี้มันก็มีไข้หวัดใหญ่นะครับ ที่เห็นระบาดอยู่ ผมก็ลูกน้องนี่ก็เข้ามาหาผม เข้ามาทำอาหารให้กิน มันดันป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่นะ แต่ผมก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ แต่ว่าลูกน้องนะครับ ที่มาทำงานด้วยปรากฏว่าเขาเป็นนะครับ เขาไม่ไม่มีของรักษานะครับ <laughs> ผมนี่ เคยเป็นไข้หวัดใหญ่เกือบตายมารอบนึงนะครับ อธิษฐานถึงหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อช่วยด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็ เอามีดวางไว้บน ตัวนะครับ เอาไว้ที่อกนะครับ พอตื่นเช้ามาหายเลยนะครับ แต่ว่าขาขยับไม่ได้ลืมเอามีดหมอวางไว้ที่ขานะครับ มันไม่ได้ไล่พิษไข้ออกไปนะครับ <laughs> ก็เลยขยับช่วงล่างไม่ได้นะครับ แต่ว่าช่วงบนขยับได้ เวลา คือไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ใครเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยตายได้นะ มันทรมานมากเลยนะ ของพวกนี้เขาเอาไว้แบบเออ ไม่ได้กันผีอย่างเดียวนะนะครับ กันพวก ไข้ป่านะครับ แล้วก็ เอ่อรักษาฝีหนองนะครับ มีดหมอเนี่ยนะครับ แล้วก็กันสัตว์ร้ายนะครับ คือผมไม่เป็นไรเลยนะ ทั้งๆที่ ลูกน้องก็ มาทำกับข้าวให้กินนะครับ มาทำอาหารให้กิน ชงนู่นชงนี่กินนะ ระยะฟักตัวเชื้อพวกนี้มันจะอยู่สามวันนะ ผมก็อยู่กับเขาตลอดนะ แต่ผมไม่เป็นไรเลย แต่เขาเป็น ผม แล้วผมก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนกันด้วยนะ แต่ว่าผมอะ มีดเล่มนี้ผมก็เอาไว้บนหัวนอนด้วยนะ ไว้ใต้หมอนนะครับ ผม ไม่ประมาทแล้วไงครับ เคย เคยป่วย แล้วก็ลืม ลืมพกมีดหมอนะครับ เพราะว่า เอ่อ จริงๆผมก็บางทีก็ไม่ได้พกไปนะ บางทีมันก็ เอ่อ ถ้าเรา มีสติเนี่ย กำหนดจิตเนี่ย คุณไสยมนต์ดำของชั่วร้ายเนี่ย บางทีมันเข้าเราไม่ได้ แต่ว่าพวกเชื้อโรคนะครับ เชื้อโรค เชื้อ เชื้อไวรัสอะไรเงี้ย มันยังทำเราได้อยู่นะครับ <laughs> เพราะว่าเรายังมีขันธ์ห้า มีร่างกายอยู่นะครับ ทำให้ป่วยนะ เพราะว่า เอ่อ มันบางทีมันกันไม่ได้นะ พวกความเจ็บป่วยนะครับ โรคฝีอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยต้องใช้มีดหมอนะครับ กันนะครับ ผมไม่เป็นไรเลย แต่ว่าลูกน้องเป็นนะครับ เขาเป็นหนักเลยนะครับ แบบปวดหัว จากคนไม่เคยปวดหัวก็ปวดหัว ปวดมันไมเกรนอย่างเงี้ยนะครับ คือมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยที่ผมชอบเลิฟเลยนะครับรักเลยเนี่ยก็เพราะว่า มันไม่ได้รักษา โรคคุณไสยหรือว่ากันผีกันอะไรได้อย่างเดียวนะมันรักษาเอ่อ เอ่อ ไข้หวัดครับไข้ป่านะครับ ไข้ป่า ฝีหนองนะครับ เอ่อแล้วก็ เอ่อกันผีในกันอยู่แล้วนะครับถอนคุณไสยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยทำลายพวกหนังเหนียวนะครับคงกระพันชาตรีต่อให้มันมีครูบาอาจารย์ดีแค่ไหนนะครับ หรือของมันมีของวิเศษยังไงนะเจอมีดหลวงพ่อเดิมไปเนี่ย เสร็จทุกรายนะครับ เรียบร้อยนะครับไม่เหลือนะครับ อันอันนี้ไม่ใช่อลูมิเนียมอลลอยนะเป็นเป็นเหล็กนะครับ เดี๋ยวให้ดูใบดีๆนะครับ เนี่ยมีรอยขีดข่วนมันมีร่องรอยการใช้มานะครับ ค่อนข้างเยอะนะ ผมเช็ดเฉยๆแล้วมันเลยดูสะอาดขึ้นมานิดนึงนะครับตอนแรกมันก็มีสนิมนะครับ อันนี้ผมได้มาจากลุงที่อายุหกสิบกว่านะครับมีดพวกนี้แปลกมากเลย ส่วนใหญ่จะอยู่กับคนที่มีอายุเยอะๆนะครับมีดหมอเนี่ยผม เคยเจอหลุดอยู่ครั้งนึงได้มาจาก วัยรุ่นนะครับอายุสามสิบเนี่ย นะครับที่เอ่อเขาชอบวัตถุมงคลเนี่ยเคยได้หลุดหลุดมาแต่ก็ไม่ไม่แทบจะไม่เจอนับคนได้ครับแค่คน นะครับแต่ว่ามีดแบบนี้จะอยู่กับคนมีอายุเยอะนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เขาเก็บไว้บางคนเก็บมายี่สิบสามสิบปีสี่สิบปีอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาก็อายุเยอะเนาะลูกหลานก็ไม่ค่อยได้สนใจเขาก็เลยเอามาปล่อยต่ออย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็เป็นลักษณะนั้นไปนะครับ ผมจำได้เลยว่าตอนที่ผมเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยรู้เลยว่าตอนนั้น ตอนนั้นดวงตกนะครับ แบบว่าเขาเรียกว่ากรรมเก่ามันตามทันเนาะถ้าภาษาโหราศาสตร์ก็เรียกว่าดวงตก แต่ถ้าเป็นทางพุทธศาสนาเราเราไม่เชื่อเรื่องดวงอยู่แล้วมันเราเชื่อเรื่องกรรมนะผลของการกระทำนะเขาเรียกว่ากรรมเก่าส่งผลเนาะ ป่วยนะครับ อือหือ ป่วยแบบป่วยแบบ เหมือนเหมือนตายอ่ะผมว่าหนักยิ่งกว่าโควิดอีกอ่ะ ทุกท่านคิดดูแล้วกันว่ามือผมเนี่ยไม่ไม่มีเลือดนะอย่างเงี้ยมันยังเห็นไหมมันยัง มันยังมีเลือดฝาดๆนะเนี่ยนะครับแต่ผมมาซีดเป็นไก่ต้มเลยนะครับเหลืองมิเหลืองซีดเป็นไก่ต้มเลย เหลืองแบบเนี่ยเหมือนเขาเขากวางเลยนะครับเหลืองอย่างเงี้ยอันนี้มันยังมี มีเลือดเดินนะครับหน้าก็เหลืองตัวก็เหลืองนะครับ ตาก็เหลือง คิดว่าโอ้ตายได้เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็มึนๆอึนๆนะครับแล้วก็ขยับตัวไม่ได้นะครับ ผมก็เลยอาราธนาขอบารมีหลวงพ่อเดิมช่วยนะครับหลวงพ่อเดิมก็ได้หลวงพ่อรุ่งก็ได้นะครับวางวางไว้บนหัวนอน วางไว้ที่อกไว้ตรงแขนนะครับตรงตรงท้องนะครับ พอตื่นเช้ามาเออหายเลยแต่ว่าขยับขาไม่ได้นะครับเพราะว่าขาไม่มีแรงนะครับแล้วผม กว่าจะกว่าจะกลับมาเป็นปกตินะต่อให้หายไข้แล้วอ่ะมันก็ซึมไปประมาณ สองสาม เดือนเลยนะ พวกหลานๆหลานของคนรู้จักผมเนี่ยนะครับก็เป็นไข้หวัดใหญ่เหมือนกันแบบจะเคยร่าเริงอะไรขนาดหายป่วยนะก็ยังซึม ซึมไปหลายวันเลยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นมีด มีดมีดหลวงพ่อเดิมนี่เรียกว่ามีดเทพโอสถนะครับ <laughs> ลักษณะไม่ได้กันผีทำลายคุณไสยเดียวนะมันยังช่วยเสริมเราด้วยนะครับ กันไข้ป่ากัน ผีอะไรเงี้ยบางทีเตือนเราล่วงหน้าด้วยนะ สั่นนะมีดนี่สั่นเวลา เวลามีภัยมีอะไรเงี้ยมีดมันสั่นเองนะครับมันมันมีนะครับสั่นแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กปุ๊บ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 อย่างเงี้ยนะครับ มีดมันจะสั่นเองนะครับเขาเรียกมันเตือนภัยนะครับ อันนี้เป็นไม้พยูงนะครับ อันนี้รัดด้วยหวายนะครับอันนี้เขาเรียกหวายนะครับ อันนี้ตัวรัดเป็น เป็นแหวนรัดแบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นทองเหลืองนะตรงกันตรงนี้ เป็นลายน่องสิงนะครับ หนึ่งร่องเลือดนะครับเนี่ย เป็นมีดยุคกลางนะครับในมีดยุคกลาง ยังไม่ใช่มีดแบบอุตสาหกรรมอะไรนะ เป็นมีดช่างฉิมยุคกลางนะครับ ยุคต้นค่อนมาทางยุคกลางนะครับมันก็บางเล่มก็สวยบางเล่มก็ไม่ได้สวยแต่นี่ก็ มันเป็นงาน handmade นะบางบางเล่มก็จะดูสวยบางเล่มก็ดูไม่สวย นะครับ อย่างนี้ก็ ถักเชือกลงรักมานะครับ บริเวณตรงนี้ ก็เป็นมีดเอ่อ ยุคกลางนะครับที่เขาทำขึ้นมาเป็นพวกศิลป์ชาวบ้านนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อลุ่งนะครับ เป็นมีดทหารนะครับ <laughs> เล่มนี้นี่ฟันผีไปรอบนึงนะเอาเล่มนี้ฟันไปมันไม่มายุ่งเลยนะครับ มันเป็นเด็กผู้หญิงที่อยู่ ชั้นบนนะครับอยู่บนชั้นบนที่เนี่ยห้องผมนี่แหละนะครับพอดีผม มาเปิดร้านพระอยู่ที่หอพักนะครับ หอพักที่ผมเคยอาศัยอยู่นะครับก็ อยู่หลังมอรังสิตนะครับ ใครว่างๆก็มาศึกษาดูมีดกับผมได้นะครับ ผมก็ เจอเด็กผู้หญิงมันบางทีมันมันสกปรกอะนะ <laughs> เด็กผู้หญิงคนนี้ มันผมก็เอ๊ะมันทำพฤติกรรมแปลกๆเดี๋ยวโยนขี้แมวมาใส่ตรงกระจกหน้าห้องผมบ้างบางทีก็ เอาน้ำมาน้ำกางเกงนงเกงในน้ำพรมเช็ดเท้าเนี่ยมันหยด มันมาตากผ้าแล้วก็หยดใส่หัวผมนะผมเดินเข้าเดินออก แล้วก็บางทีมันก็กวาดขยะขนมงขนแมวขนผมขน อะไรอย่างเงี้ยเส้นผมมานะมันก็โยนออกมาตรงระเบียงนะ ระเบียงหน้าต่างนี้มันก็ปลิวมาถูกลุงยาม ที่เขาดูแลนะ security นะ <laughs> เขาก็ไม่ค่อยชอบเด็กผู้หญิงคนนี้เหมือนกันมันก็แปลกๆนะผมว่ามันเป็นไรมันชอบมาป่วนผมเนาะ ก็เลยนั่งสมาธิกำหนดจิตอ๋อมันเป็นผีผีที่อยู่หอแหละมันมันไม่ชอบผมนะเพราะว่า เอ่อมันผมเขาเรียกว่ามีดหมอผมมันแรงนะบางทีมันไปสะเทือนในพวกเนี้ย คือมันจะไปโดนผีร้ายๆนะถ้าผีดีๆผีอะไรเขาเขาไม่เป็นไรหรอกครับ พวกผีที่เขา เขาตายเขาเขาก็เป็นคนแล้วเขาก็ทำบุญตายไปเขาก็เป็นผีแต่ก็มีบุญมีอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็ไม่อะไรมากนะแต่เป็นพวกกระเลวกระลาดพวก สัมภเวสีพวกผีผีไม่ค่อยดีนะ ทีนี้มันก็มา มามากวนมาเกรียนผมนะผมก็เลยเอามีดเล่มนี้ซัด ซัดใส่มันนะมันอยู่บนชั้นสาม ปรากฏว่าตั้งแต่วันนั้นนะไอ้เด็กผู้หญิงที่มันทำไม่ค่อยดีนะ มันก็หยุดพฤติกรรมแย่ๆนะแล้วมันก็ย้ายออกไปนะครับ ส่วนไอ้ผีตัวนั้นก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้หายไปเลยนะไม่ไม่มาให้ผมเห็นหน้าเลยนะครับ มันก็ไม่ไม่ค่อยได้ ไม่ป่วนนะพอพูดถึงมันปุ๊บจิตผมไปจับอยู่ที่มันนะครับ ก็ยังเห็นเห็นเห็นมันอยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้มายุ่งกับผม <laughs> มันน่าจะเจ็บมันนะครับ กำหนดจิต เห็นไหมแล้วนะครับฟันเลยนะบุ๊บ บุ๊บเรียบร้อยนะครับ มันแรงนะเนี่ยมีดเล่มนี้นะครับดูสันฝังตะกรุดห้าดอกทุกท่านดู ตะกรุดเงินตะกรุดทอง ของหลวงพ่อลุ่งนะครับเนี่ย นี่ของหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้ผมก็เอาไว้กันนะ เพราะว่าพลาดพลาดไปแล้วช่วงหนึ่งนะครับ คือมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยมันค้ำดวงนะครับ เวลาเราดวงตกเจ็บป่วยอะไรเงี้ย มีดหมอช่วยได้นะครับ ผมเลยแบบชอบมากเลย มันมันต่างจากเครื่องรางอื่นนะ เครื่องรางอื่นมันก็แคล้วคลาดปลอดภัยเมตตากันผีนะ แต่เนี่ยมันแบบ มันรักษาฝีได้นะครับ แล้วก็ เออกัน แบบสลายพิษไข้อะไรเงี้ยนะ กันไข้ป่านะครับ เออมัน มัน มันเป็นเครื่องรางที่ทั้งกันทั้งแก้ทั้งเสริมนะครับ แล้วก็มีเมตตาโชคลาภด้วยนะครับ ก็ผมว่ามันมันครบเครื่องนะ ผมเลยจะเน้นเก็บมีดหมอซะมากกว่าเครื่องรางอย่างอื่นนะครับ ทั้งคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยม กันพูดผีปีศาจ กันไข้ป่า กัน เอ่อรักษาฝีหนองอะไรพวกนี้นะครับ มัน มันใช้ได้เยอะเลยนะครับ แม้กระทั่งแบบ ขุดว่านนะ ปีหลวงพ่อเดิมเนี่ย ถ้าเจอว่านวิเศษอะไรเนี่ย ไปขุด นะครับ เอา เอาไปวง แล้วก็ขุดขึ้นมาได้ หรือว่า จะไปกู้ของใต้น้ำที่มันมีผีพายเนี่ย ก็ใช้มีดหมอครับ คาบ คาบไปหรือพกไปนะครับ แล้วก็ดำลงไปด้วยนะครับ หรือว่าถือไปแล้วก็ว่ายน้ำไปเนี่ย ก็จะกู้ของขึ้นมาได้นะครับ ของในดินในน้ำนะครับ หรือ บ้านไหนนะครับ ที่พักที่เราไปพักเนี่ยอยู่ไปเช่าอยู่นะครับ บางทีมันต่างที่ต่างถิ่นไม่รู้นะ ก็เอามีดไปก็ป้องกันได้นะ คุ้มครองคุ้มบ้านคุ้มเรือนนะครับ เอ่อบางทีรถมือสองซื้อมาเข้าของเครื่องใช้มือสองมันมีผีติดมันด้วย ผีมันก็อยู่ไม่ได้มันก็ออกไปนะครับ มันมันใช้ได้แบบ ได้เยอะนะครับ แม้กระทั่งหมอผีหมอธรรมเขาก็ใช้กันนะครับ เป็นอะไรที่เอ่อ เขาเรียกว่าของของใช้ได้ดีนะครับ ใช้ดีกว่าเครื่องรางวัตถุมงคลอื่นๆนะครับ ผมเลยจะเก็บเลย เก็บ <laughs> ถ้าเจอนะเก็บพยายามเก็บอยู่บ่อยๆนะครับ ถ้าบางคน คุยเรื่องธรรมะชอบชอบฟังเรื่องธรรมะที่ผม <laughs> เอามาพูดเอามาอะไรเงี้ยนะ จริงๆผมก็มีความรู้ธรรมะเยอะนะ แต่ว่าไม่กล้าสอน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าตัวเองก็ กลัวพลาดนะครับ ถ้าเรา ถ้าเราว่าตามตำรามันก็ว่าได้นะ แต่ถ้า แต่ถ้าตำรามันผิดเนี่ย นะครับ ผมต้องแปลภาษาเอง แปลภาษาเองเดียวไม่ได้นะ ต้อง ต้องเข้าถึงธรรม ต้องบรรลุธรรมด้วย ถึงจะแสดงธรรมได้นะครับ ไม่ อย่างไม่ผิดเพี้ยน ผมนี่กลัว กลัวบาปมากเลยนะครับ ไม่ไม่เคยคิดจะมานั่งสอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพูดพูดแบบ เป็นความเห็นเป็นความคิดเป็น ลอยิกเป็นตรรกะเป็นพื้นฐานความคิดเป็น เป็นข้อความดีๆข้อมูลดีๆนะครับจาก พระไตรปิฎกนะครับ คัมภีร์ชุดหลังๆเนี่ยบางทีก็เอามาปนกันมั่วอะไรเงี้ยนะ อย่างพ่อแม่เป็นพระอรหันต์เนี่ยมันก็มันก็ไม่ใช่นะ พ่อแม่เหมือนเป็นพระพรหมนะครับของบุตรมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับ วางเฉยกับเราได้เวลาเราทำอะไรไม่ดีนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามีความยินดีเห็นชอบด้วยนะครับเวลาเรา ได้ดีเขาก็ดีใจด้วยนะคนเป็นพ่อแม่เขาเรียกเปรียบเหมือนดุจพระพรหมนะครับ เป็นพรหมธาดาของบุตร กุลบุตรกุลธิดานะคำว่าพระอรหันต์นี่เป็นผู้หมดกิเลสแล้วนะพ่อแม่เรายัง ยังห่วงใยเรายัง อยู่ คล้องอยู่กับ ลูกกับหลานอยู่กับบ้านกับเมืองบางทีมันก็ยังเรียกว่าอรหันต์ไม่ได้อรหันต์แปลว่าผู้ ผู้พ้นทุกข์แล้วนะครับผู้ไปดีแล้วผู้ ห่างไกลจากกิเลสเหมือนพระพุทธเจ้านะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับ ห่างไกล ห่างไกลมากนะครับจากอาสวะกิเลสทั้งหลายนะ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความดี คุณสมบัติ ของความเป็น เขาเรียกว่าเป็น มันเลยเทพไปนะเป็นพระพุทธเป็นเป็นคำว่าอรหันต์นี่ มันยิ่งใหญ่นะผมว่า ถ้าใครเข้าถึงได้บรรลุธรรมระดับนี้ได้เนี่ย ถือว่าสูงเนาะ มัน เขาเรียกว่าทำให้ถ้ายิ่งทำคนอื่นให้พ้นทุกข์ได้ด้วยเนี่ยถือว่าโอ้สุดยอดครับ ดวงอาทิตย์ดวงเดียวก็ยัง ให้ความสว่างกับทั้งโลกนะ พระอรหันต์รูปนึงนี่ก็โอ้โหยังประโยชน์กับ ทั้งไม่ใช่โลกมนุษย์อะเทวเทวโลกพรหมโลกนะครับ ทั้งนรกภูมิเปรตอสุรกาย เดรัจฉานนะ ก็ได้รับความเมตตาจากพระอรหันต์เหมือนกันนะครับ เพราะท่านไม่เบียดเบียนใครนะไม่แสวงหาผลประโยชน์จากใครนะครับ มีแต่ความสุขสงบความเบิกบานนะใครไปอยู่ใกล้ๆก็จะรู้สึกดีนะครับ ผมผมตัวผมเองผมก็ ยังไม่ได้บรรลุธรรม ขั้นสูงอะไรแต่ว่าเป็นผู้รู้ธรรมนะแต่ก็บอกได้นะแต่ว่า มันจะถูกหรือผิดก็ต้องต้องลองพิจารณาเอานะครับก็เหมือนพระเจ้าพระเจ้าก็บอกอย่าเพิ่งเชื่อนะครับจากการมาสู่สิบก็ก็ก็ใช้ก็ดีนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าเขาเป็นอาจารย์อย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่า เขาทำมาก่อนเราอย่าเพิ่งเชื่อตามขนบประเพณีอย่าเชื่อว่าเพราะว่าเขาพูดมาเล่าต่อๆกันมาเนี่ย บางอย่างมันต้องพิสูจน์เองนะครับ ผมเลยไม่ ไม่ไปสอนธรรมะไม่อะไรทั้งนั้นนะ <laughs> นะครับ จริงๆผมก็ทำได้นะครับ คุยธรรมะสอนธรรมะเขียนหนังสือธรรมะแจกขายแบบทำขายอะไรเงี้ย เหมือนที่คนญี่ปุ่นเขาชอบทำนะ ข้อมูลเกี่ยวกับทางพุทธศาสนาคัมภีร์ อะไรเงี้ยนะเอามาเขียนเป็นตำราแล้วก็ขายเงี้ยก็ได้นะแต่ว่าไม่ไม่อยากทำนะครับ ชอบ ปฏิบัติให้เข้าถึง เขาเรียกว่าสร้างสร้างใจ นะครับสร้างจิตใจดีกว่านะครับ จะได้รู้แจ้งเห็นจริงนะครับ อย่าง บางคนก็ไปอ่าน ใครนะ ที่ที่สึกออกมาที่เป็นตุ๊ดอะที่เป็นพระผมลืมไปละ เขาบอกว่านาคเป็นสัตว์เดรัจฉานจะไปกราบไหว้มันทำไม พุทธเจ้าไม่ให้บวชด้วยซ้ำพวกนี้นะครับ แสดงว่ายังมีความรู้ตื้นเขินนะครับยังไม่เข้าใจพวกนาคพวกกายทิพย์อย่างละเอียดนะครับ นันโทปนันทะนะครับ นันโทนาคราชเนี่ยนะครับ มีอยู่วันหนึ่งที่พระศาสดาเราหรือพุทธเจ้าเราเนี่ยพาพระอรหันต์นะครับ เป็นผู้แบบสัมภิทายานทรงฤทธิ์ทรงฌานกันทั้งนั้นเลยครับ จะไปดาวดึงส์นะครับปรากฏว่ามีนาค เนี่ยครับ ฉุนนะครับเพราะว่า <laughs> พวกนักบวชหัวโล้นไอ้คิดอย่างนั้นนะ ลอยข้ามหัวตนแล้วก็เศษฝุ่นที่เท้า มันมา โดนศีรษะตนเองนะแล้วก็แบบไม่ชอบนะเกลี้ยวกล่อมนะเพราะตัวเองไม่ได้นับถือพระไม่ได้นับถืออะไรอยู่แล้วนะ นาคตัวนี้ก็เป็นนาคที่มีอิทธิฤทธิ์สูงมากนะสามารถเอาพังพานเนี่ยบัง ไม่ให้พระ ไปชั้นดาวดึงส์ได้นะบัง แผ่พังพานนะครับสุดท้ายพระเจ้าก็เลยให้ ก็มีพระหลายรูปที่อาสานะครับแต่ว่าพระที่เข้าออกฌานเร็วใช้ฤทธิ์ได้เร็วเนี่ย ไม่ใช่ว่าพระอรหันต์ ไม่เก่งหรือว่าอะไรแต่ว่า พระโมคคัลลานะท่านจะเข้าออกเร็วนะครับฌานเนี่ย ใช้ได้อย่างใจนึกนะครับ ดุจความคิดท่านเลยนะครับ ทีนี้ เอ่อก็เลย ต้องให้พระโมคคัลลานะไปปราบนะนาคที่มีฤทธิ์สูงๆก็มีนะครับนาคก็มีหลายเลเวล มีแบบตระกูลแบบต่ำๆเกิดเกิดเป็นไข่เกิดเป็นน้ำเมือก เกิดเป็นตัวเป็นตนเกิดแบบโอปปาติกะที่มีอิทธิฤทธิ์สูง ดลบันดาลให้คุณให้โทษได้นะครับ ไม่ใช่นาคบาดาลนะพวกนี้เป็นนาคสวรรค์ อยู่บนสวรรค์ อยู่บน ภพภูมิอยู่บนสวรรค์นะเป็นเป็นนาคอยู่ชั้นจตุนี่แหละครับแต่ว่าเป็นนาคสวรรค์ไม่ไม่ได้นาคอยู่ ชั้นแบบบาดาลอะไรนะเป็นนาคที่มีวิมานมีอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเรียกนาคสวรรค์ อาจจะอยู่กลางๆเขาพระสุเมนอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีมันอาจจะเป็นอย่างเงี้ยนะตามตำรานะ ก็ว่ากันไปตามตำราแต่ว่าพวกนี้เป็นนาคที่มีอิทธิฤทธิ์สูงนะครับ นาคที่ตระกูลต่ำก็มีนะครับ ที่ ที่แปลงเป็นคนได้แล้วแต่แต่ว่าร่างจริงๆเป็นงูอะไรเงี้ยมันก็มีหลายเลเวลนะ มันก็ เขาเรียกว่าไงล่ะไม่แสดงว่าไม่เข้าใจไม่ ไม่ได้สัมผัสกับพวกนี้ได้จริงๆก็ไม่รู้นะว่าตามตำราไป เอาตำราเป็นที่ตั้งก็เป็นอย่างนั้นแล้ว บางทีมันก็ต้อง รู้เห็นด้วยตัวเองนะครับ อยู่อยู่ในบทพาหุงเลยนะครับชัยมงคลแปดประการนะครับ นันโทนาคราช เขาเรียกฉกาจฤทธิ์ พ่นพัน พ่นควันพิษ ใส่นะครับ <laughs> ใส่เหล่า พระสงฆ์ใส่พระเจ้าพระเจ้าก็เลย ให้พระโมคคัลลานะไปปราบนะครับ ก็ปราบได้นะครับ แปลงเป็นงูใช่ไหมก็แปลงเป็นงูที่ใหญ่กว่านะครับ แปลงเป็นสัตว์แปลง <laughs> แปลงเป็นครุฑไล่จิกอะไรเงี้ย หนีหัวซุกหัวซุนนะจากการทำเท่ๆนะ จะโชว์เหล่าพวกเทวดาอะไรเงี้ย ตายต้องก้มกราบนะครับ แต่ก็อย่าไปยึดติดเลยต่อให้เราเคยเกิดเป็นพญานาคอะไรมาเราเกิดเป็นคนน่ะเราเอาธรรมะพุทธเจ้าดีกว่านะครับ เอาให้พ้นทุกข์นั่นแหละจะได้ไม่ต้องกลับมาทุกข์อีกนะ ทุกข์ซ้ำซากมัวไปยึดติดอะไรเดิมๆไม่ไม่พัฒนานะครับ พุทธเจ้าท่านเองก็เคยเกิดเป็นนาค หลายหลายชาติเกิดเป็นครุฑเกิดเป็นยักษ์เกิดเป็น สัตว์เดรัจฉานเคยเกิดเป็นสัตว์นรกพุทธเจ้าเราก็เป็นมาหมดนะท่านก็ชี้ทางแล้วว่า บางอย่างอย่าไปยึดติดมันเป็นทุกข์นะครับ อย่าไปยึดติดอะไรนะครับ ไม่งั้นทุกข์แน่นอนนะครับ เนี่ยผมก็มาให้ทุกท่านดูชมกันเนาะนะเป็นมีดแบบยุคกลางนะครับ จะเรียกเรียกว่าสินชาวบ้านไหมมันก็ ก็ ก็ได้นะครับ <laughs> มีดอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นมีดทหารนะครับ ของพวกทหารกองบินสี่ที่อยู่ใกล้วัดหนองศรีนวลนะนะ เขาก็เอามาให้หลวงพ่อรุ่งทำปลุกเสกอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่นี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับเนี่ย นาคนาคสวรรค์นาคพิภพนาค แบบเดรัจฉานนาคที่อยู่บาดาล นาคที่มีวิมานอยู่บนสวรรค์ นะครับอยู่ชั้นจตุ อยู่เขาพระสุเมรุนะครับก็มีหลายนาคภูเขานาค ในถ้ำนาค บนน้ำนาคบนดิน มีหลายสเกลมีหลายแบบ เลเวลมากนะครับ เลเวลสูงๆนี่ก็โอ้อิทธิฤทธิ์สูงมากนะครับ นี่นะครับ แล้วดูมันก็เพลินเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> ศิลป์ชาวบ้าน ศิลป์แบบเออ ช่างนะครับ ทองทหารหรือว่าข้าบดี เขามีเงินเขาก็จ้างทำมีดได้สวยนะ นะครับผม ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเอาเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆเด็ดๆเดี๋ยวผมก็มา ให้ทุกท่านดูชมกันเนาะครับ มีดบางเล่มผมก็แบ่งปันปล่อยแบ่งเช่านะครับ แต่บางเล่มผมก็ ต้องขออภัยนะ บางทีผมก็เก็บนะครับ เก็บไว้ ว่าจะทำหนังสือด้วยนะครับ แล้วก็เอาไว้ช่วยคนด้วยนะ แต่ว่า บางทีก็ต้องแบ่งออกไปนะ บางคนเดือดร้อนจริงๆนะ จำเป็นต้องใช้นะครับ มันก็มีหลายเคสหลายรูปแบบนะ จากประสบการณ์ที่ผมช่วยๆมาเนี่ยนะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเอาเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆเด็ดๆเดี๋ยวก็มาให้ทุกท่านดูชมกันเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับ บุญรักษานะครับ ขอให้เข้าถึงธรรมบรรลุธรรม ขอให้พ้นทุกข์แล้วก็ไม่ต้องกลับมาทุกข์อีกนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญกันทั่วหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ